ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงไทยรักและ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ วันนี้มีมวลชนมากมายมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวัลลภพริ้งพงษ์นำหัวหน้าส่วนราชการมากมายรวมทั้งน้องๆนิสิตนักศึกษานักเรียนแต่งตัวน่ารักมาร่วมการแสดงหลายๆอย่างนะคะ และทุกคนก็พร้อมใจที่จะร่วมร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาขอเชิญชวนพี่น้องทางบ้านทั่วประเทศนะคะ มาร่วมร้องเพลงไปพร้อมๆกับชาวสมุทรสาครค่ะ
จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นการแสดงชุดเราสู้นะคะของน้องๆจากโรงเรียนสมฤดีสมุทรสาครค่ะอำนวยการแสดงโดยอาจารย์สมฤดีสิริชัยเอกวัฒน์นะคะและผู้แสดงเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนค่ะซึ่งการแสดงชุดนี้ก็แสดงถึงความรักชาติความสามัคคีของคนในชาติที่ปกป้องบ้านเมืองของเราให้คงอยู่และก็เจริญรุ่งเรืองตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะวันนี้นะคะชาวสมุทรสาครนะคะร่วมยืนรอเตรียมรอที่จะเคารพธงชาติในเวลา สิบแปดนาฬิกาไปพร้อมๆกันพร้อมกับสายฝนนะคะทั้งฝนทั้งลมแรงมากแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยืนรอที่จะร่วมร้องเพลงชาติไทยไปด้วยกันนะคะเพื่อแสดงความรักความสามัคคีของคนในชาติและวันนี้นะคะจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นในโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งเนี่ยนะคะ จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ห้าสิบเก้าแล้วนะคะเกือบจะครบทั่วทั้งประเทศแล้วในการเวียนกันไปร่วมโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งที่ทางรัฐบาลได้จัดขึ้นนะคะสำหรับจังหวัดสมุทรสาครหรือที่เรามักจะได้ยินกันในชื่อเรียกว่ามหาชัยนั่นเองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวัลลภ พริ้งพงศ์ มาอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะรอที่จะเตรียมเข้ารายการพร้อมๆกันท่านก็มายืนรอแล้วก็ร่วมตากฝนไปกับพี่น้องชาวสมุทรสาครด้วยนะคะสำหรับสีประจำจังหวัดของชาวสมุทรสาครก็คือสีเหลืองต้นไม้ประจำจังหวัดก็คือต้นพญาสัตบรรณค่ะและที่นี่นะคะเขายังมีเทศกาลที่จะเชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยหรือว่าผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะมาร่วมเทศกาล เทศกาลกินปลาทูนะคะในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ที่ท่าฉลอมค่ะเขาจัดขึ้นบริเวณศาลเจ้าแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะใครอยู่ใกล้เคียงต้องมาชิมค่ะเทศกาลปลาทูที่จังหวัด สมุทรสาครนะคะหรือเมืองมหาชัยนั่นเองสำหรับประวัติของสมุทรสาครนะคะเป็นจังหวัดที่อยู่ชายทะเลแล้วก็อยู่ที่บริเวณปากแม่น้ำท่าจีนค่ะจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะบอกว่าในอดีตเนี่ยมีชุมชนใหญ่ที่เรียกว่าบ้านท่าจีนตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวไทยค่ะในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกบ้านท่าจีนขึ้นเป็นเมืองสาครบุรีค่ะนี่นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยืนตากฝนนะคะร่วมกับชาวสมุทรสาครกันด้วยหัวหน้าสวนทุกคนทุกคนเนี่ยอยู่พร้อมกันตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะแม้แต่โต๊ะที่ดิฉันบรรยายอยู่เนี่ยก็ ฝนตกเปียกสาดไปหมดแล้วนะคะ แต่เราก็พร้อมใจแล้วก็ร่วมที่จะทำการถ่ายทอดสดไปพร้อมๆกับร่วมชาวสมุทรสาครที่จะร่วมแรงร่วมใจนะคะ ร่วมความสามัคคีที่จะร่วมร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะสำหรับเมืองสมุทรสาครเนี่ยนะคะ มีสถานที่เด่นๆหลายที่ด้วยกันนะคะ ที่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ ได้มีพระราชดำริที่จะสร้างสรรค์ความเจริญให้แก่ท้องถิ่นค่ะ โดยใช้รูปแบบการปกครองแบบสุขาภิบาล และเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ ก็มีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมเป็นสุขาภิบาล เรียกว่าสุขาภิบาลท่าฉลอม ซึ่งถือว่าเป็นสุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทยก็ตั้งอยู่ที่นี่นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่มหาชัยหรือว่าที่จังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้นะคะ เขาบอกว่า รายได้ประชากรต่อหัวต่อคนหรือว่า จี ดี พี เนี่ยนะคะ บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของภาคกลางค่ะ ที่นี่เป็นเมืองประมงนะคะ แล้วก็เป็นอันดับที่สองของประเทศ แสดงว่าชาวประมงที่นี่เนี่ยมีรายได้ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับคนทั้งเมืองค่ะ ช่วงนี้นะคะเราเข้ารอสัญญาณเข้าสู่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย แล้วก็ขอนำท่านผู้ชมไปชมสารคดีของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครหรือมหาชัย เป็นเมืองทำเลทองด้านการค้า การท่องเที่ยว ที่สะดวกสบายอย่างไม่รู้จบ ตั้งอยู่ติดปากน้ำท่าจีน โดยรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิโปรดให้สร้างเมืองแห่งใหม่ขึ้นสำหรับใช้เป็นที่ระดมพลสู้กับพม่า และบ้านท่าจีน ก็ได้รับการยกฐานะเป็นเมืองสาครบุรี ต่อมารัชกาลที่สี่ได้โปรดให้เปลี่ยนชื่อเป็นสมุทรสาคร ประวัติศาสตร์ เป็นดินแดนเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์พันท้ายนรสิงห์ยอมสละชีวิตคงความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย อีกทั้งยังเป็นต้นกำเนิดการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น นามว่าท่าฉลอมจึงเป็นสุขาภิบาลแห่งแรกของไทย ด้วยความโดดเด่นด้านการค้า ในฐานะครัวอาหารทะเลโลก พร้อมโรงงานอุตสาหกรรม และอุตสาหกรรมประมง ที่สร้างรายได้มูลค่ากว่า แปดแสนล้านบาทต่อปี เน้นการท่องเที่ยวทางเลือกใหม่ สัมผัสลายศิลปะเบญจรงค์ที่วิจิตรงดงามอันทรงคุณค่าที่ก้าวไกลไปทั่วโลก
ค่ะสารคดีของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงยืนอยู่กลางท่ามกลางสายฝนที่ตกมาอย่างหนักนะคะ รวมทั้งมีลมมีฟ้าร้องแต่ว่าทุกคนนะคะ ก็ไม่มีใครกางร่มนะคะ ก็ยืนรอที่จะร่วมร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกัน เพราะว่าอีกเวลาอีกไม่สักครู่เดียวนะคะ ก็จะร่วมร้องเพลงชาติไทยแล้วค่ะ ค่ะชาวสมุทรสาครนะคะอยู่กันที่บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลหลักเมืองนะคะที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนี่เองฝนตกอย่างเนืองแน่นและบริเวณนี้ก็มีผู้คนมากมายนะคะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นี่เป็นการแสดงพลังสามัคคีของชาวจังหวัดสมุทรสาครสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเรายังมีโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งที่จังหวัดสระแก้วค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ